สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการพลังชีวิตกับผมเจริญยติกุล ในหัวข้อวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการที่เราจะคบกับเพื่อน หรือว่าเพื่อนร่วมงาน หรือเพื่อนที่จะเป็นแฟน เราควรจะพิจารณาอย่างไรเพื่อจะได้วางตัวให้ถูก ที่พูดแบบนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าบางคนคบกับใครสักคนเนี่ยถ้าเราต้องการแค่คบเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนที่รู้ใจนะครับ ก็อย่าไปเรียกร้องความสามารถ เพราะบางคนความสามารถอาจจะไม่ได้สูงนะแต่ว่าเขามีความเข้าใจชีวิต เป็นเพื่อนที่หนุนจิตชูใจได้ดี เพราะบางครั้งเราต้องการแค่เพื่อนที่เข้าใจรู้ใจแล้วก็ยอมรับจุดอ่อนเราได้นะหรือสามารถที่จะหนุนใจซึ่งกันและกันได้ เราก็อย่าไปเรียกร้องอะไรสูงเกินไปนะครับ อีกมุมหนึ่งถ้าเราต้องการที่จะมีเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่ทำงานร่วมกันที่ดีที่เก่งเนี่ยอันนี้พี่น้องเราต้องการคนมีความสามารถนะครับ ไม่เพียงแต่จริงใจอย่างเดียวนะแต่ต้องมีความสามารถด้วย หรือไม่ใช่ว่ามีแค่ศีลธรรมเพราะบางคนมีศีลธรรมสูงมาก แต่ความสามารถทำไม่ได้ ก็ต้องแยกแยะให้ออก ที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเพื่อนร่วมงานเราต้องการความสามารถนะครับ เพราะเราต้องทำงาน แต่ถ้าหากว่าเราไปเน้นความสัมพันธ์สูงนะครับ แต่ความสามารถไม่ถึง แต่ถ้าเป็นเพื่อนสนิทที่รักใคร่กัน อันนี้ไม่ต้องมีความสามารถก็ได้นะครับ ขอแค่มีความเข้าใจ แต่ประเด็นสำคัญก็อยู่ตรงนี้ ถ้าหากว่าเราจะคบใครสักคนหนึ่งเป็นแฟน เป็นคู่ครองเนี่ย อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ เพราะหน้าที่ของบทบาทคู่ครองเนี่ยคือให้ความรักให้การสนับสนุนเขาอาจจะไม่เก่งก็ได้ เพราะบางคนอาจจะไม่ภูมิใจในชีวิตสมรส เพราะว่าคู่ครองเราไม่เก่งเนี่ยพี่น้องเขาต้องทำหน้าที่ พ่อแม่ให้เก่งนะหรือทำหน้าที่สามีภรรยาให้ดีนะครับ ไม่ใช่ต้องการมีความสามารถ เพราะว่าเขาไม่ใช่ทีมงานหรือสตาฟเจ้าหน้าที่ต้องแยกให้ออก เพราะไม่อย่างนั้นจะทำให้เราเป็นคนที่เรียกร้องคนที่เรารักในบทบาทที่ผิดไป นี่สำคัญนะครับ แต่อย่างไรก็ตามมันมีพื้นฐานในการที่จะเลือกคบคนนะครับ ในการเลือกคบคนนั้นมันต้องมีอุปนิสัยพื้นฐาน ซึ่งผมจะพูดต่อไปนี้แหละ ถ้าหากว่าเรา ไม่เข้าใจตรงนี้จะทำให้เราอาจจะตัดสินใจผิดพลาดไปได้นะครับ อุปนิสัยพื้นฐานของคนจะเป็นเพื่อน หรือทีมงาน เพื่อนร่วมงานหรือเป็นคู่ครองเนี่ยอุปนิสัยแรกก็คือความสัตย์ซื่อ ความสัตย์ซื่อเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สัตย์ซื่อในคำพูด สัตย์ซื่อทั้งต่อหน้าและหลังนะต่อหน้าอย่างไรลับหลังก็อย่างนั้น และความสัตย์ซื่อนี่เองนะครับ มันรวมไปถึงการที่มี ศิลปะในความสัตย์ซื่อนะครับที่จะรู้วิธีการสื่อสารอย่างสัตย์ซื่ออย่างชาญฉลาดหรือรู้ปฏิบัติกับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างสัตย์ซื่อสามารถที่จะไว้ใจได้เพราะถ้าหากว่าขาดความสัตย์ซื่อแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนรักหรือทีมงานหรือคู่ครองเนี่ยจบละความสัตย์ซื่อจึงเป็นสิ่งที่มาประการแรกเลยนะครับด้วยเหตุนี้เองเวลาเราจะคบใครเนี่ยขอให้ดูนานๆดูเรื่องแรกเลยนะครับคือความสัตย์ซื่อถ้าขาดความสัตย์ซื่อเนี่ยถึงแม้จะเก่งแค่ไหนนะครับถึงแม้ว่าจะหน้าตาดีแค่ไหนมันก็ไปด้วยกันไม่ได้เพราะว่าความไม่สัตย์ซื่อเพราะความสัตย์ซื่อนั้นมันจะผูกพันหรือว่ามันจะเป็นตัวยึดเหนี่ยวนะที่ให้เราได้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจอุปนิสัยที่2นะครับต้องดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนรักทีมงานหรือว่าเป็นแฟนสิ่งนี้ขาดไม่ได้คือการให้เกียรติซึ่งกันและกันส่วนใหญ่แล้วนะครับโดยเฉพาะคู่ครองแรกๆตอนจีบตอนแต่งใหม่ๆให้เกียรตินานเข้านานเข้าไม่ให้เกียรติแล้วนะครับการให้เกียรติการเคารพเป็นสิ่งที่สำคัญมากในความสัมพันธ์ที่จะเข้มแข็งขึ้นพี่น้องสังเกตนะครับความสัมพันธ์ที่อ่อนแอลงเนี่ยเกิดขึ้นจากอีกฝ่ายหนึ่งไม่ให้เกียรติละไม่เกรงใจสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคนะครับเราจำเป็นมากที่จะต้องเป็นคนที่ให้เกียรติผู้อื่นและดูเลยถ้าเราจะร่วม ภาระร่วมชีวิตร่วมเป็นมิตรกับใครสักคนถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ให้เกียรติคนนะจำไว้วันหนึ่งเขาก็จะไม่ให้เกียรติท่านด้วยการให้เกียรติการเคารพเพราะว่าพระคำพระเจ้าสอนว่าจงให้เกียรติซึ่งกันและกัน จงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัวการให้เกียรติถ้าคนที่ชอบเปรียบเทียบและทำตัวเหนือผู้อื่นข่มผู้อื่น เป็นเพื่อนก็ไม่สนุกแล้วนะครับเพราะว่าเขาจะทำอะไรเหนือกว่าตลอดทำงานก็ไม่สนุกเพราะเพื่อนร่วมงานรู้สึกกดดันมากเขาจะแข่งขันทุกเรื่องเลยนะครับทั้งที่บางเรื่องมันต้องสงบศึกได้แล้ว <laughs> ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันถ้าเป็นครอบครัวก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับถ้าภรรยาสามีไม่ให้เกียรติกันมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ และอุปนิสัยที่3นะครับอันนี้เข้าใจได้ต้องฝึกแล้วก็ต้องเข้าใจคือการสื่อสารพี่น้องเชื่อไหมครับว่าคนเราเนี่ยมีการสื่อสารไม่ดีเท่านะ หรือมีทักษะการสื่อสารไม่เท่ากัน บางคนสื่อสารนะครับเป็นคนจริงใจนะเป็นคนสัตย์ซื่อแต่สื่อสารไม่เก่งแต่บางคนเนี่ยพูดเพราะสื่อสารดีนะครับอาจจะไม่จริงใจไม่สัตย์ซื่อก็ได้ผมจึงอยากให้ข้อเนี่ยเป็นข้อที่เราระมัดระวัง เราต้องเรียนที่จะเข้าใจ อีกฝ่ายหนึ่ง เรียนที่จะเข้าใจความรู้สึกความต้องการอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งบางครั้งเขาอาจจะสื่อสารได้ไม่ดีและตรงเนี้ยขอให้เราได้ทำความเข้าใจแต่ขณะเดียวกันนะครับผมก็อยากจะบอกคนที่มีการสื่อสารไม่เก่งเนี่ยบอกว่าให้พยายามสื่อสารเพราะว่าบางครั้งเราสื่อสารไม่เก่งนะครับเราไม่สื่อสารเลยนะครับโอ้อันนี้ก็ถ้าเป็นเพื่อนก็เข้าใจกันผิดหรือที่ทำงานนะครับงานก็ไม่บรรลุผลหรือเป็นครอบครัวเนี่ยยิ่งแคลงใจเพราะไม่สื่อสารเลยนะดังนั้นต้องฝึกนะครับที่จะสื่อสาร แล้วก็ถึงแม้ว่ามันสื่อสารอาจจะไม่ได้เก่ง ก็ขอให้พยายาม และมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน แต่ถ้าหากว่าเราคบคนหนึ่งนะครับที่เขาไม่มีการสื่อสารพี่น้อง มันจะจืดมากเลยนะแล้วก็ไม่เพียงเท่านั้น มันจะนำการเข้าใจผิด เพราะมีอะไรก็ไม่พูด มีอะไรก็ไม่บอก มีอะไรก็ไม่อธิบาย การสื่อสารจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้การคบทำงาน แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขได้นะครับ อุปนิสัยที่ 4 นิสัยนี้ก็สำคัญนะครับ ก็คือความรับผิดชอบ เชื่อไหมครับว่าบางคนเนี่ยเก่งนะ แต่ไม่มีความรับผิดชอบ บางคนจริงใจอ่ะ แต่ไม่รับผิดชอบ ไม่มีวินัย ไม่มีระบบ ผมก็เห็นมากมายนะครับ ที่คนที่เก่งๆนะ เวลาใกล้ชิดจริงๆ ก็เห็นว่า โอ้เขาขาดเรื่องเซนส์เรื่องความเรียบร้อย เรื่องวินัย เรื่องความรับผิดชอบเนี่ย ก็คือไม่มีระบบชีวิต ตัวนี้พี่น้องเมื่ออยู่ด้วยกันนะครับ เมื่อเป็นเพื่อนกันเนี่ย มันต้องมีความรับผิดชอบซึ่งกันและกัน เจอคนที่ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบนะครับ ไม่ทำตามสัญญา ไม่ทำตามที่พูดไว้ มันก็อยู่ด้วยกันได้ไม่นาน ก่อนที่จะไปสู่การเป็นเพื่อนรักทีมงานที่เป็นดีมทีมนะฮะ หรือจะเป็นคู่รักกันเนี่ย มันต้องผ่านเรื่องพวกนี้ก่อน จะเป็นนะครับ 1 สัตย์ซื่อ 2 ให้เกียรติให้ซึ่งกันและกัน 3 เรียนรู้การสื่อสารต้องสื่อสารนะครับ แล้วก็ 4 นะครับความรับผิดชอบ มาดูนิสัยที่ 5 นะครับ สิ่งนี้ก็สำคัญก็คือการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ต้องตั้งใจเลย ถ้าจะคบใครสักคนหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคบแบบไหนเพื่อนทีมงานหรือคนรักเนี่ย การสนับสนุนเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เหมือนกับเรามาถึงจุดนี้ได้เพราะอีกฝ่ายสนับสนุน อีกฝ่ายไปจุดนั้นได้เพราะเราสนับสนุน ถ้าขาดการสนับสนุนก็จบแล้วนะครับ เพราะการสนับสนุนนี่แหละ มันจะทำให้เกิดความสัมพันธ์ แล้วก็เกิดความผูกพันอย่างลึกซึ้ง เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่งดงามมีอีกคนหนึ่งที่คอยสนับสนุนเรา มันจะต่างกับคนที่เรียกร้อง แล้วก็คนที่ไม่สนับสนุนนะครับ ก็เหมือนกับว่าถ้าเป็นเรื่องของเราเขาต้องช่วย เรื่องของเขาเราไม่รู้เรื่อง อันนี้ก็ไม่ถูก ก็ต้องดูตรงนี้ มาดูอุปนิสัยที่ 6 นะครับ ก็คือคนที่แก้ปัญหาได้ดี พี่น้องเคยเจอคนไม่แก้ปัญหาไหมครับ หรือคนที่หลีกเลี่ยงปัญหา คนเราจะคบกันอยู่ด้วยกันมันต้องมีปัญหา แต่ต้องหาคนที่ช่วยกันแก้ปัญหา อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือ บางคนที่แต่งงานไปแล้วเนี่ย แรกๆก็ช่วยกันแก้ปัญหา แต่คบกันไปนานๆเลยนะครับ ก็เลิกละ ต่างคนต่างแก้ไม่ช่วยกันละ อันนั้นความรักมันน้อยลง อุปนิสัยการช่วยกันแก้ปัญหา จึงเป็นหลักสำคัญในการที่จะคบกันนะครับ จึงมีคำพูดที่บอกว่า ยามทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกัน ยามสุขก็สุขด้วยกัน ไม่ใช่ ยามทุกข์หนีไปหมดเลยนะครับ แต่ยามสุขใครก็เข้ามาหา อันนี้ก็ไม่ใช่นะ และอุปนิสัยที่ 7 อันนี้สำคัญมาก เราจะคบใคร เราต้องดูคนนั้น มีเมตตาและเอื้อเฟื้อหรือเปล่า พี่น้องถ้าท่านเจอคนที่ใจแข็งนะครับ ใจกระด้าง ไม่มีเมตตา ไม่มีกรุณาเนี่ย มันจะจับผิดอย่างเดียวเลยนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับ จะลงโทษพลาดไม่ได้นะครับ จะโจมตีพลาดไม่ได้นะครับ จะซ้ำเติม เพราะเขาไม่มีเมตตา เขาไม่มีกรุณา สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากจะคบใคร แล้วคนไม่มีเมตตาเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ ตอนทะเลาะกัน หรือมีประเด็นกันเนี่ย โอ้เขาให้อภัยยากมาก หรือเขาเป็นคนผูกใจเจ็บ มีคติ ให้อภัยยาก นี่แหละคบยากละ นิสัยที่7เนี่ยสำคัญนะครับ มีเมตตากรุณา ไม่ใช่ทุกคนจะมีนะครับ บางคนมีแต่มีน้อย บางคนเห็นแก่ตัวนะ เราก็ต้องดู ผมจึงบอกว่าก่อนจะไปสู่ระดับที่จะเป็นเพื่อนรักทีมงานที่ผูกพันแล้วก็คู่ครองเนี่ย ข้อนี้สำคัญมาก ถ้าเขาไม่มีเมตตานะครับ พี่น้องดูนะครับ ถ้าแต่งงานกันนะทะเลาะกันเนี่ย โอ้โห ไม่ยอมให้อภัย หรือทำผิดแล้วขอโทษไม่เป็น ตัวเองต้องถูกเท่านั้น ทรมานใจอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่มีเมตตา แล้วก็อุปนิสัยที่8 อันนี้มีได้ดีมากเลยนะครับ ความมั่นคงในอารมณ์ บางคนนี่ไม่มั่นคงในอารมณ์นะครับ เจอคนนั้นพูดหน่อยก็หวั่นไหว คนนี้พูดหน่อยก็หวั่นไหว เดี๋ยวเอียงไปทางซ้าย เดี๋ยวเอียงไปทางขวาตามลมปาก เพราะเขาไม่มั่นคงในอารมณ์ เขาเป็นคนที่สงสัย เขาเป็นคนระบาดระแวง เขาเป็นคนไม่เชื่อใจใคร อันนี้ก็ผู้สอนก็สอนวิชาบำบัดภายในนะครับ ก็มันเกี่ยวกับเรื่องของวัยเด็กด้วย วัยเด็กที่มีการเลี้ยงดูที่ไม่ปกติ เลยทำให้เด็กเกิดขาดการนะไว้เนื้อเชื่อใจ ขาดการไว้วางใจ ถ้าเป็นทำงานคือว่าไม่เชื่อใจใครเลยนะครับ ตัวเองต้องทำคนเดียวเท่านั้นเนี่ย หรือว่าถ้าเป็นคู่ครองนะ ก็ขาดความมั่นคงทางอารมณ์นะครับ ก็คือจะสงสัยตลอด ระแวงตลอด ตรวจสอบตลอด เครียดกันทั้งบ้านเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเพื่อนเนี่ย ก็จะคอยระแวง นะว่าเพื่อนทำอะไร เพื่อนพูดอะไรนะครับ ก็จะเช็คทุกอย่างเลยนะครับ เลยกลายเป็นคนที่ควบคุมไปเลยนะ ดังนั้นการปกครองจิตใจตัวเองได้จึงเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะ ก็อยากจะให้เราได้ระมัดระวังเรื่องนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องนึงนะครับ ในการที่จะคบกันเนี่ย ก็คือต้องดูนะครับ คนที่มีความสมดุล นี่คืออุปนิสัยที่9 สมดุล พี่น้องเคยเจอคนไม่สมดุลไหมครับ คือบางคนเนี่ย เน้นแล้วก็เน้นอย่างนั้น ย้ำแล้วก็ย้ำเรื่องเดียว จุดจุดเดียวไม่ใช่นะครับ ชีวิตมีความสมดุล ความสมดุลก็หมายความว่า ในชีวิตเราเนี่ยไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า มีความสัมพันธ์กับเพื่อนที่โบสถ์ มีความสัมพันธ์กับครอบครัว มีความสัมพันธ์กับญาติพี่น้อง มีความสัมพันธ์กับทีมงาน มันต้องสมดุล แต่ถ้าบางคนเนี่ยขาดความ สมดุลเนี่ยก็จะมุ่งแต่จุดเดียวอ่ะหรือบางคนบอกว่าต้องเขาคนเดียวเท่านั้นห้ามคบคนอื่นห้ามคุยคนอื่นหรือใช้เวลากับเขาคนเดียวเท่านั้นห้ามไปทำอย่างอื่นเพราะชีวิตมันต้องรับผิดชอบหลายอย่างนะครับมันต้องมีความสมดุล นี่เขาเรียกว่าความเป็นผู้ใหญ่ มีความสมดุลอีกด้านหนึ่งคือมีความสามารถที่จะให้แล้วก็รับได้บางคนเนี่ยรับอย่างเดียวให้ไม่เป็นแต่บางคนนะครับให้ได้แต่รับไม่ได้พี่น้องมีคนประเภทนี้ไม่อยากจะรับอะไรของใครเพราะว่ากลัวเป็นบุญคุณหรือเย่อหยิ่งหรือกลัวนะครับว่าจะอยู่ภายใต้อิทธิพลคนนั้นหรืออายที่ต้องรับของจากคนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกเพราะว่าการรับก็เป็นพรนะครับเพราะว่าเมื่อเรารับเขาก็จะรับพร เมื่อเรารับทำให้เขาสบายใจนะครับเพราะว่าเขาจะได้ทำสิ่งที่ดีและเรารับดังนั้นรู้ที่จะรับรู้ที่จะให้ มีความสมดุลการใช้เวลามีความสมดุลในการใช้ชีวิต เพราะคนเราที่คบกันนะครับเอาถ้าเป็นเพื่อนสนิทอ่ะมันต้องมีเวลาด้วยนะครับสมดุลคือมีเวลาส่วนตัวเขาอ่ะแล้วก็มีเวลาส่วนตัวเราก็ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหต้องติดเราทุกตลอดเวลานะครับเนี่ยให้เวลาเขาได้มีอิสรภาพเขาจะได้คิดถึงเราไงให้เวลาเขามีอิสรภาพเขาจะได้ไปจัดการเรื่องส่วนตัวให้เรียบร้อยแต่ไม่ใช่ทุกอย่างนะครับต้องหมุนรอบตัวเราเท่านั้นอันนี้ไม่สมดุลหรือหมุนรอบตัวเขาเท่านั้นอันนี้ก็ไม่สมดุลนะครับและอุปนิสัยที่10อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องขอให้มันมีขึ้นนะครับก็คือการปรับตัว บางคนไม่ยอมปรับตัวเมื่อเราจะมีเพื่อนรัก มีทีมงานที่เป็นทีมนะครับหรือมีคู่ครองเนี่ยเรามาจากคนละโลกคนละดวงคนละดาวคนละพ่อคนละแม่คนละอุปนิสัย เราต้องพบกันครึ่งทาง แล้วก็เราจำเป็นมากที่จะต้อง ปรับตัวให้เข้ากันก็คือ เราจะสนับสนุนสิ่งที่เขาขาดอย่างไรเขาจะสนับสนุนสิ่งที่เราขาดอย่างไร การปรับตัวมีหลายเรื่องที่เราไม่ชอบขอให้เรามองข้าม ในสิ่งที่เขาเป็นแต่บางเรื่องเขาก็ไม่ชอบเราก็ขอให้เขามองข้ามการปรับตัวนะครับพบกันครึ่งทางผมชอบสตีเวนโควีเนี่ยที่สอนเรื่อง Seven Habits เขาบอกว่ามีนิสัยหนึ่งนะครับที่ต้องมีคือ win-win หมายความว่าชนะชนะด้วยกันแพ้แพ้ด้วยกัน เราต้องลดทิฏฐิมานะ ลดความปรารถนาต้องลดอุปนิสัยบางอย่างอันนี้แหละจะทำให้เราคบกันได้ยาวนานนะครับก็เลยหนุนใจพี่น้องว่า10ข้อต่อไปนี้เป็นข้อพิจารณาในการที่จะเลือกนะคบคน และถ้าหากว่าท่านต้องการเพื่อนร่วมงานทีมงานนะครับก็เพิ่มหัวข้อที่11เข้าไปคือความสามารถเพราะว่าเวลาทำงานมันต้องมีความสามารถนะครับ นะฮะแต่ถ้าว่าจะเป็นแค่แฟนคู่ครองหรือว่าเป็นเพื่อนเนี่ย10 ข้อแรกได้แต่ข้อที่11นี้สำหรับคนที่จะทำงานร่วมกัน เพราะถ้าเขาไม่มีความสามารถเฉพาะด้านตรงนั้นเนี่ยเอาเขามาทำไมอันนั้นเขาเรียกว่าเพื่อน เราจึงต้องการคนที่มีความสามารถเฉพาะด้าน แต่ว่าถ้าท่านมีคู่ครองนะครับไม่ต้องเอาความสามารถด้านสายอาชีพทักษะขออย่างเดียวถ้าเป็นคู่ครองเนี่ยเป็นภรรยาที่ดีได้เป็นพ่อที่ดีได้เลี้ยงลูกได้และเป็นผู้ที่ประคับประคองด้วยกันได้นี่คือต้องเป็นศิลปะในการประคับประคองครอบครัวเนี่ยมันจะมีความอดทนความรักแล้วก็การสนับสนุนแต่ต้องการทีมงานนะครับเราต้องการคนมีความสามารถซึ่งหลายครั้งเนี่ยคนที่เลือกทีมงานลืมคิดในข้อที่11ไปเพราะมีความสนิทสนมเนี่ยบางคนมีนามสกุลดัง บางคนอาจจะมีเขาเรียกโฉลกถูกกัน มาทำงานด้วยกันเป็นศัตรูเลยนะครับเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำไม่ได้ความสามารถไม่ถึง มาปิดท้ายด้วยข้อ12นะครับถ้าจะคบใครเนี่ยดูสิเขามีศีลธรรมหรือเปล่า พี่น้องคงจำได้ใช่ไหมครับมีข่าวใน เดือนที่แล้วเดือนพฤษภา มีผู้หญิงจีนคนหนึ่งแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่ง แล้วมาเที่ยวที่อุบลเนี่ยแล้วขึ้นไปบน เหวหุบเขาอเล็กซานเดอร์เนี่ยอยู่อุบลนะชื่ออเล็กซานเดอร์ปรากฏว่าแท้จริงผู้ชายมาจากฐานะไม่ค่อยดีแล้วก็มีหนี้สินเป็น10 ล้านนะครับแล้วผู้หญิงรวยมากสรุปง่ายๆผู้ชายเนี่ยแกล้งพาภรรยามาเที่ยวประเทศไทยไปที่หุบเขาอเล็กซานเดอร์และจากนั้นก็ผลักภรรยาตกไปแต่เผอิญนะครับร่างของภรรยาเนี่ยไปหล่นที่ต้นไม้แล้วก็ตกไปที่พื้น แล้วมีเจ้าหน้าที่มาพบเข้าสุดท้ายนะครับก็พาไปโรงพยาบาลแล้วก็เรื่องก็แดงขึ้นมาคือคนที่ผลักนั่นก็คือสามีเพราะสามีต้องการอุบภรรยา <laughs> อุบทรัพย์สินนะครับเอาทรัพย์สินภรรยาโดยฆ่าภรรยา อันนี้ขนาดแต่งงานแล้วนะ ยังวางแผนฆ่าเลยนะครับเพราะคนไม่มีศีลธรรม ก็สุดท้ายนะครับคนเราจะคบกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคบแบบเพื่อนแบบทีมงานหรือแบบคู่ครองถ้าไม่มีศีลธรรมจบแล้วนะครับเพราะคนไม่มีศีลธรรมจะไม่สัตย์ซื่อคนไม่มีศีลธรรมก็จะทำผิดศีลธรรมซึ่งเราก็ต้องตกบ่วงแล้วไปด้วยกับการทำผิดกฎหมายผิดศีลธรรมนั้นวันนี้ก็เลยหนุนใจพี่น้องนะครับนะอุปนิสัยทั้งหมด12ข้อในการที่จะเลือกคบคนหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับสวัสดีครับ